ยินดีต้อนรับสู่ อาร์ โอ วี
ทุกคนสวัสดีครับผม วันนี้อยู่เกม อาร์ โอ วี นะทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาแบบหนึ่งหนึ่งแบท บัตเตอร์เลยนะหนึ่งหนึ่ง
ศัตรูจะปรากฏตัวในอีกสามวินาที
มาท้ากัน เจอกับฟอเรนติโนนะครับผมก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตัวละครเซลฟิกที่ผมเลือกมาเนี่ยจะสามารถ
สู้กับศัตรูไปด้วยกัน
สู้ฟอเรนติโนได้หรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันทุกคน
俺が先に行く。
ผมว่า ต้องมีทางออกแล้วว่าหาครับผมป่า เจอกับฟอเรน ยิงถ้าตายมา มาในเรื่องเรื่องอะไรนะ ครับฟอเรน ป้ากับ หน้าโจ๊กเกอร์ ที่มีชื่อว่าฟอเรนพิม ต้องออกหาเขาเพิ่ม รู้อยู่แล้วแหละว่าเขาจะเอาฟอเรนมา เพิ่มเพื่อเรียบร้อยครับเจอหมูป่าทะลุทะลวง งานนี้สนุกแน่ ผมจำชื่อผมไม่รู้เรื่องนะ
怪しいぜ怪しいぜ。
ชื่อเรื่องอะไรวะ
伊之助様のお通りじゃ。
ดาบพิฆาตอสูร ดังนั้น อืม
腕が花びら。
โอ้โหนิดเดียว ฟอร์เรน เฮ้ยก็ก็สูสีอยู่นะแต่ผมผมไม่ผม ก็ยังถือว่ากระจอกอยู่ฟอร์เรนตัวนี้แต่ถ้าตัวที่เก่งๆเลยแบบว่าน่าจะเขาแทบจะไม่ได้ อ่ายังยังสู้
伊之助様のお通りじゃ。
ตายน้อง อย่า อย่ามาไฟกับพี่น้อง ป่านะเว้ย เจอสายทะลวงไส้ ต่อครับเราก็ตีป้อมเลย ป้า มาแล้วเขามาแล้วเขามาแล้ว เราต้องเลี่ยงหน่อยเราใช้กอดสะท้อนมาหน่อยคิดว่าน่าจะมีประโยชน์กับการใช้ มาสิมาสิ
俺が先に行く。
พลาดพลาดพลาดจ้า ต้องอ้อมอ้อมไปทุกคน มาสิ รออะไรรอลูกดอกครับ
俺の刀は痛いぜ。
รอ ลูกดอกเหรอรอลูกดอกเหรอหนู
腕が花びら。
You have defeated an
อีหนู ไปทำไปซะครับผมป้อมรอ ขอเล่นเลย
けだものの呼吸、この木だ。
ถอยก่อนทุกคน จบได้รีบจบ
怪しいぜ怪しいぜ。
มันจะโดนเขาล่อก่อนนะเนี่ยมาครับ เดี๋ยวต้องรอเขาปาลูกดอก ปึ๊บ
腕が
พลาดเหรอปาพลาดเหรอปาพลาดเหรอไอ้หนูปาพลาดเหรอ ไอ้ ปุ้งปุ้งเอา มาดิมาดิ มาดิ มาดิเอาอย่างอีก มาดิ มาดิ เดี๋ยว ดิ้นดิ้นตอนเล่นดิ้นเลยครับเนี่ย เดี๋ยวนิดเดียวเดี๋ยวให้โอกาสเขาเนี่ย
山の神、伊之助様のお通りじゃ。
เกินเหลือนิดเดียว อือหือ เดี๋ยวเราแบบช่วงจังหวะแบบประคอง
伊之助様のお通りじゃ。
เราให้โอกาสเขาดีครับ
俺の刀は痛いぜ。けだものの呼吸、この
อุ้ยผิดทางอ่ะทุกคน ปะทุปะทุ
腕が花びら。
มาดิ ไปเรียบเลย เยอะ <laughs> เรียบร้อยครับผม สุดท้ายเราก็จบได้ทุกคน กระแทกหนึ่งที โอ้โห จบครับ วิธีการเล่นเราต้องหลบหลีกให้ดีก่อนที่เราจะทิ่มมันนะทุกคน ถ้าเราหลบหลีก Florentino ไม่ดีก็เราจะตายยักเขียด จบครับผมซานิชนะ Florentino ไปนะครับผมหนึ่งต่อห้าเอ้ยห้าต่อหนึ่งนะครับผมก็ คลิปนี้จบแล้วก็คือ จะเล่นหนึ่งหนึ่งจนกว่าจะถึง อี พี สามพันอ่ะ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปใหม่ให้ทุกคนดูนะครับ